รายงานผลการปฏิบัติงานเพื่อเลื่อนเงินเดือน ครั้งที่ 1 1 เมษายน 2568 นายปวริศ โตน้ำ ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดสุนทราราม สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา พระนครศรีอยุธยาเขต 2 สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานกระทรวงศึกษาธิการ ส่วนที่ 1 ข้อมูลผู้ประเมิน กระผมนายปวริศ โตน้ำ ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดสุนทรารามอำเภอบางไทร จังหวัดพระนครศรีอยุธยา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา พระนครศรีอยุธยาเขต 2 ส่วนที่ 2 ข้อมูลสถานศึกษา โรงเรียนวัดสุนทรารามเป็นสถานศึกษาขนาดเล็กมีนักเรียนจำนวน 69 คน เปิดสอนระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีห้องเรียนจำนวน 8 ชั้นเรียน โรงเรียนวัดสุนทรารามมีผู้บริหารสถานศึกษาจำนวน 1 คน มีข้าราชการครูจำนวน 6 คน ครูอัตราจ้าง 1 คน ธุรการ 1 คน และนักการภารโรง 1 คน รวมทั้งสิ้น 10 คน ส่วนที่ 3 ทิศทางการบริหาร รูปแบบการบริหารสถานศึกษาสู่ความเป็นเลิศของโรงเรียนวัดสุนทรารามใช้โมเดล I Lucky Model องค์ประกอบที่ 1 การประเมินประสิทธิภาพและประสิทธิผลตามมาตรฐานตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษาวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ ด้านที่ 1 ด้านการบริหารงานวิชาการ มีการวางแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาแผนปฏิบัติการประจำปีและแผนนิเทศการบริหารจัดการศึกษา มีการจัดการเรียน การสอนที่สามารถพัฒนาผู้เรียนให้เป็นคนดีคนเก่ง และมีความสุขตามหลักสูตรได้ ส่งเสริมให้ครูจัดการเรียน การสอน สอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียนและท้องถิ่น จัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ การนำสื่อนวัตกรรม และเทคโนโลยีทางการศึกษามาใช้ในการจัดการเรียนรู้ ดำเนินการการนิเทศกำกับติดตามประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครูในสถานศึกษา ได้ดำเนินการศึกษาและวิเคราะห์บริบทของสถานศึกษาร่วมกับชุมชน เพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาในการยกระดับคุณภาพการศึกษาของนักเรียน พัฒนากระบวนการจัดการเรียน การสอนของครูอย่างมีประสิทธิภาพและเกิดประสิทธิผลแก่ผู้เรียน ด้านที่ 2 ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา จัดให้มีคู่มือการบริหารจัดการสถานศึกษาทั้ง 4 งาน และมีคำสั่งมอบหมายงานบริหารจัดการสถานศึกษา ตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี ส่งเสริมสนับสนุนให้คุณครูได้ศึกษาวิเคราะห์นักเรียนเป็นรายบุคคล เพื่อพัฒนาส่งเสริมให้นักเรียนได้รับการดูแลช่วยเหลือส่งเสริมสนับสนุนนักเรียนจัดกิจกรรมที่สอดคล้องความต้องการดำเนินการประเมินผลและรายงานผลนำผลไปปรับปรุงและพัฒนาต่อไป ครูและบุคลากรทางการศึกษา ได้รับการส่งเสริมการรักษาวินัยจรรยาบรรณและวิชาชีพ ส่งเสริมพัฒนาศักยภาพนักเรียน จัดตั้งสภานักเรียน และสร้างเครือข่ายผู้ปกครอง และจัดกิจกรรมช่วยเหลือผู้เรียนและดำเนินการตามระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน 5 ขั้นตอน ด้านที่ 3 การบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม มีแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาที่สามารถพัฒนาผู้เรียนให้เป็นคนดีมีความรู้ตามที่หลักสูตร ใช้นวัตกรรมพัฒนาคุณภาพการศึกษาส่งเสริมสนับสนุนให้คุณครูสามารถพัฒนาผู้เรียนให้เป็นคนดีมีความรู้ตามที่หลักสูตร ด้านที่ 4 การบริหารงานชุมชนและเครือข่าย มีการประชุมผู้ปกครองและประชุมคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานไม่น้อยกว่า 1 ครั้งต่อภาคเรียน ในการพัฒนาได้รับการสนับสนุนด้านงบประมาณจากต้นสังกัดและต่างสังกัด ส่งเสริมให้คณะครูนำนักเรียนร่วมกิจกรรมกับชุมชนและหน่วยงานภายนอก เข้าร่วมประชุมกับชุมชน ประสานงานเพื่อพัฒนาสถานศึกษา สร้างเครือข่ายในการระดมทรัพยากรในการพัฒนาสถานศึกษา ให้บริการแก่ชุมชน ด้านที่ 5 การพัฒนาตนเองและวิชาชีพ เข้ารับการอบรมและพัฒนาตนเองและวิชาชีพเป็นประจำและต่อเนื่อง และเป็นผู้นำในการสร้างชุมชน การเรียนรู้ทางวิชาชีพครู PLC นำความรู้ที่ได้รับมาพัฒนาการจัดการเรียนรู้ และเผยแพร่ให้แก่ครูและบุคลากร ทางการศึกษา และสามารถให้คำปรึกษากับผู้อื่นได้ พัฒนาการจัดการเรียน การสอน พัฒนาคุณครูส่งเสริมการเข้ารับการประเมินกิจกรรมต่างๆ จนได้รับรางวัลเป็นที่ประจักษ์ ประเด็นท้าทาย เรื่องการพัฒนาแนวทางการนิเทศภายในด้านการปฏิบัติหน้าที่ตามมาตรฐาน ตำแหน่งและวิทยาฐานะของครูโรงเรียนวัดสุนทราราม สภาพปัญหาอุปสรรคและความต้องการของสถานศึกษาที่ต้องการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน และต้องพัฒนาครูให้ปฏิบัติหน้าที่ตามมาตรฐานตำแหน่ง และวิทยาฐานะจำเป็นอย่างยิ่ง ที่จะต้องได้รับการส่งเสริมสนับสนุน และพัฒนาอย่างเร่งด่วน โดยให้ความรู้ความเข้าใจแก่ครูและคณะกรรมการนิเทศภายในของสถานศึกษาเกี่ยวกับการจัดทำแนวทาง วิธีการดำเนินการให้บรรลุผล 1. การศึกษาสภาพปัจจุบันปัญหาและความต้องการ 2. การวางแผนและกำหนดทางเลือก หมายถึงการนำข้อมูล สาเหตุของปัญหาและความต้องการ มากำหนดกิจกรรมและแนวทางการปฏิบัติแนวทางการนิเทศภายใน ด้านการปฏิบัติหน้าที่ ตามมาตรฐานตำแหน่ง และวิทยาฐานะของครูโรงเรียนวัดสุนทราราม 3. การปฏิบัติการนิเทศภายใน โดยจะมีการนิเทศแบบเพื่อนช่วยเพื่อน การนิเทศแบบพี่เลี้ยง การนิเทศแบบชี้แนะ และ 4 การประเมินผลการนิเทศภายใน คือการตรวจสอบความสำเร็จของกิจกรรมกับวัตถุประสงค์และเป้าหมายที่กำหนดไว้ที่ดำเนินการประเมินผลได้แก่ผู้บริหารสถานศึกษา และคณะกรรมการ
Kissy face, sent to your phone, but I'm trying to kiss your lips for real.